อย่าเสียเวลาอธิบายกับคนที่อยากจะฟังในสิ่งที่เขาอยากจะได้ยินเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Deep Rising เลื้อยทะลวง สองหมื่น โยชน์อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง ว่ากันว่าบริเวณใต้ทะเลจีนใต้มีเทือกเขาขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำและหุบเหวลึกจนซ่อนภูเขาหิมาลัยได้ทั้งลูกล้ำลึกเกินกว่าเครื่องมือใดหรือมนุษย์เคยได้สำรวจหลายศตวรรษมาแล้วเรือมากมายนับไม่ถ้วนได้สาบสูญไปในน่านน้ำนี้อย่างไร้ร่องรอยและยังคงเป็นความลับอยู่จนถึงทุกวันนี้ตามไปที่พระเอกของเราเขาชื่อฟินิแกนเขามีอาชีพเป็นคนขับเรือรับจ้างส่งคนและส่งของตามแต่ผู้ว่าจ้างจะจ้างและเขาไม่สนใจด้วยว่าของที่เขาส่งมันคืออะไรสนใจแต่เพียงแค่เงินอย่างเดียวผมจะเรียกเขาว่าพระเอกนะครับเขามีลูกเรืออยู่สองคนนั่นก็คือสาวเซ็กซี่ชื่อไลล่าและช่างเครื่องชื่อโจอี้และในขณะที่พวกเขากำลังพาสินค้าและผู้โดยสารเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางอยู่นั้นไอหัวหน้าของผู้โดยสารมันก็มาคุยกับพระเอกนะครับว่าอีกไกลไหมกว่าจะถึงปลายทางและคนนี้ชื่อฮันโนเวอร์ผมจะเรียกว่าฮันนะครับสั้นดีพระเอกก็บอกว่าปลายทางนะอย่าอีกไกลแล้วเขาก็เหมือนจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ปลายทางเนี่ยมันคือที่ไหนเออสนใจแต่ค่าจ้างจริงๆปลายทางคือที่ไหนมันยังไม่รู้เลยตามมาที่เรือสำราญลำใหญ่ลำหนึ่งที่มีชื่อว่าอากอนนอติก้าที่ซึ่งมีผู้คนมากมายกำลังสำเริงสำราญสบายใจในเรือนี้กันอยู่นะครับในเรือลำนี้ก็เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างและเจ้าของเรือลำนี้มีชื่อว่าแคนตันเขาก็ได้ประกาศว่าให้ทุกคนนั้นเชิญเพลิดเพลินกับความสุขสบายกันให้เต็มที่ในขณะเดียวกันที่นางเอกของเราเธอชื่อทิลเลียนเธอก็ได้มาเที่ยวเรือสำราญนี้เหมือนกันนะครับและผมจะเรียกเธอว่านางเอกนะครับและก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังมีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่ทันใดนั้นเธอก็เดินตรงมาชนเข้ากับกัปตันของเรือและได้ขโมยกระเป๋าตังค์ของกัปตันเรือมาซะอย่างนั้นและในขณะที่เธอกำลังค้นของในกระเป๋าตังค์ของกัปตันก็เหมือนว่าเธอได้ยินเสียงบางอย่างที่ส่งเสียงมาจากทะเลทำให้เธอนั้นตกใจตัดมาที่เรือของพระเอกพวกผู้โดยสารที่ดูหน้าตาไม่น่าคบพวกนี้พวกเขาบางส่วนก็เมาเรือกันนะครับและก็ดูเหมือนพวกเขาจะเบื่อกับการนั่งอยู่เฉยๆในขณะเดียวกันไอ้โจอี้มันก็ซนและเข้าไปในห้องที่มีสินค้าของไอ้พวกนั้นอยู่และก็แน่นอนโจอี้มันก็ลองเปิดดูว่าสินค้ามันคืออะไรและมันก็ดันทำประแจที่อยู่ในมือมันร่วงลงไปที่พื้นและพอมันเปิดสินค้าออกมาดูก็ทำให้เขารู้ว่าข้างในกล่องนั้นมีแต่หัวรบตอร์ปิโดอยู่ทุกกล่องโจอี้มันก็เหวอเลยนะครับทันใดนั้นพวกของไอ้ฮันมันก็มาเห็นว่าไอ้โจอี้มันแอบมาเปิดดูของของพวกมันพวกมันก็เลยลุมกระทืบไอ้โจอี้กันซะน่วมเลยทันใดนั้นพระเอกก็ได้มาช่วยเขาไว้แต่ก็เหมือนว่าไอ้พวกนี้มันจะไม่ยอมนะครับและพวกมันก็บอกว่าจะฆ่าโจอี้ทิ้งแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าถ้าเขาขาดโจอี้ไปเราจะไปกันไม่ถึงพระเอกของเราก็โหดเหมือนกันนะครับเขาก็ใช้บรรท้ายปืนฟาดเข้าไปที่หน้าของลูกน้องฮันแต่ผลสุดท้ายพวกมันก็ไม่กล้าทำอะไรพระเอกนะครับถ้าทำแล้วใครจะขับเรือละวะเวลาต่อมาพระเอกและโจอี้ก็คุยกันนะครับพวกเขานี่ก็พากันงงว่าทำไมพวกไอฮันมันหนึ่งคนตอร์ปิโดมาบนเรือเขาและในขณะนั้นพวกไอฮันมันก็เตรียมอาวุธเพื่อจะไปทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ จากมาที่นางเอกของเราบนเรือสำราญในตอนนี้นางเอกก็ได้แอบเข้ามาที่ตู้เซฟของเรือลำนี้และแน่นอนเธอก็ใช้บัตรของกัปตันผ่านระบบป้องกันของเรือลำนี้เพื่อจะทำการขโมยเพชรของพวกเขาไปแต่ในขณะที่เธอกำลังเชยชมเพชรที่อยู่ตรงหน้าของเธออยู่นั้นพวกแคนตันและกัปตันเรือก็มาเจอเธอที่กำลังจะขโมยของอยู่พอดีและก็เหมือนกับว่าพวกเขาจะรู้อยู่แล้วว่านางเอกจะมาขโมยเพชรและมันทำให้นางเอกโดนขังไว้ในห้องเก็บของแต่นางเอกก็ร้ายใช่เล่นเธอยังอุตส่าห์ขโมยกระเป๋าตังค์ของไอ้แคนตันมาได้อีกไว้ใจไม่ได้จริงๆในขณะเดียวกันที่ในเรือก็ได้มีใครคนหนึ่งแอบเข้ามาในห้องควบคุมระบบของเรือสำราญและมันก็ทำการปิดระบบของเรือทั้งหมดเพื่อให้ลูกเรือและกัปตันไม่สามารถควบคุมเรือได้และก็ได้ผลพวกเขาไม่สามารถที่จะควบคุมเรือได้ในขณะนั้นลูกเรือก็บอกว่ามีอะไรบางอย่างที่ใหญ่ยักษ์พุ่งมาหาที่เรือของพวกเขาอย่างรวดเร็วและทันทีที่มันพุ่งเข้ามาชนกับเรือมันก็ทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดที่กำลังสนุกสนานสรานเริงรมอยู่กระเด็นกระดอนกลิ้งเป็นลูกขนุนละเนระนาดกันทั้งหมดเรือผู้โดยสารทั้งหมดก็วิ่งหนีตายกันโอลหม่านแล้วจะหนีไปไหนได้วะในขณะนั้นเรือที่ห้อยอยู่ข้างเรือมันก็ร่วงลงไปในทะเลซะอย่างนั้นและก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำและมันทำให้เธอโดนบางอย่างดูดลงไปแดกในชักโครกตายโคตรโหดตามมาที่พระเอกที่กำลังขับเรือกันมาอย่างเพลิดเพลินจู่ๆเขาก็พบกับอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่ตรงหน้าของพวกเขาพระเอกนี่ก็เห็นแวบๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรและก็ตุ้มเขาก็ชนเข้ากับสิ่งนั้นและมันก็คือเรือที่ร่วงลงมาจากเรือสำราญนั่นแหละครับมันจึงทำให้เรือของพวกเขาเสียหายอย่างหนักพวกเขานี่ก็พากันดับไฟที่ไหม้อยู่ในเรือพระเอกก็มาดูความเสียหายที่อยู่ในห้องเครื่องโจอี้ก็บอกว่าตอนนี้เรือไม่สามารถไปต่อได้เพราะเรือนั้นเสียหายหนักมากทันใดนั้นพวกเขาก็พบว่ามีเรือสำราญลำหนึ่งที่ลอยอยู่ตรงหน้าของพวกเขาพอดีและมันทำให้ฮันแสดงตัวว่าต่อจากนี้ไปเขาจะเป็นคนควบคุมทุกอย่างทั้งหมดและสิ่งที่พวกมันต้องการก็คือการขึ้นไปบนเรือสำราญและปล้นเรือลำนั้นและพอไปถึงพวกเขาก็มัดเรือของพระเอกติดไว้กับเรือสำราญและก็พากันขึ้นไปบนเรือสำราญโดยทิ้งไลล่าและลูกน้องไว้อีกหนึ่งคนไว้ที่เรือของพระเอกจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินตรงไปที่ห้องโถงของเรือและพวกเขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยมีแต่ข้าวของที่แตกแหกกระจายและรอยเลือดที่มีอยู่ที่นั่นมากมายพวกเขานี่ก็พากันมึนงงกับเหตุการณ์นี้มากทันใดนั้นลิฟต์มันก็มาจอดตรงพวกเขาพอดีแต่ข้างในลิฟต์กลับไม่มีอะไรนอกจากคราบเลือดที่นองอยู่ในลิฟต์พวกเขาก็ยิ่งมึนงงแบบคูณสองจากนั้นพวกเขาก็ออกมาด้านข้างของเรือและก็พบว่าเรือชูชีพยังอยู่ครบทุกลำอ้าวงงซ้อนงงกันเข้าไปพวกเขาก็พยายามเดินดูไปทั่วเลยนะครับแต่ก็ไม่พบกับสิ่งมีชีวิตเลยเรือร้างชัดๆและมันทำให้พวกเขาระแวงไปหมดแม้กระทั่งมีอะไรเคลื่อนไหวนิดหน่อยพวกเขาก็พากันสาดลูกกระสุนแบบหูดับตับไหมเออหลอนกันเข้าไปจากนั้นพวกเขาก็พาพระเอกและโจอี้ไปหาอะไหล่เรือที่ห้องเครื่องและก็แบ่งคนบางส่วนไปที่สะพานเดินเรือตัดมาที่นางเอกที่สลบไปจากการกระแทกของเรือและพอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็พยายามจะออกไปจากห้องนี้นะครับและเธอก็ใช้ความสามารถมั่วๆจนที่ล็อกประตูพังซะอย่างนั้นมันจึงทำให้เธอออกมาจากห้องนั้นได้ตามมาที่พวกฮันและลูกน้องที่เข้ามาถึงห้องสะพานเดินเรือหรือห้องบังคับการเดินเรือนั่นแหละครับและก็แน่นอนพวกเขาก็ไม่เจอกับสิ่งมีชีวิตเหมือนเดิมโคตรงงเข้าไปอีกในขณะเดียวกันที่ไลล่าเธอก็กำลังซ่อมเรือของพระเอกที่มันรั่วอยู่นะครับแต่จู่ๆก็มีศพลอยเข้ามาในเรือ และมันทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมากและตอนนี้ก็มีบางสิ่งที่มันกำลังจ้องมองมาที่เธออยู่ใต้น้ำและก็เป็นไปตามความคาดหมายเธอก็โดนมันลากไปแดกซะอย่างนั้นเฮ้อไม่น่าตายเลยตามมาที่พระเอกและโจอี้ที่กำลังหาอะไหล่เรืออยู่ในห้องเครื่องบนพื้นนี่ก็มีแต่น้ำที่รั่วเข้ามานะครับพวกลูกน้องไอฮันมันก็ยืนคุมพวกเขาไว้นะครับและในขณะที่พระเอกและโจอี้กำลังเตรียมอะไหล่เรืออยู่นั้นพวกเขาก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างและมันทำให้ลูกน้องของไอฮันคนหนึ่งต้องเดินเข้าไปดูว่าเสียงอะไรและเขาก็เดินไปสักไกลเลยนะครับนั่นแหละครับไม่รอดแน่นอนมันก็โดนบางอย่างลากมันลงไปแดกในน้ำอีกแล้วพวกพระเอกก็ได้ยินเสียงไอ้นั่นมันร้องจ้าบมาจากตรงที่โดนแดกมันทำให้พวกเขาทั้งหมดเหวอกันหมดตัดมาที่นางเอกเธอก็ยังมีอารมณ์มาขโมยเพชรอีกแล้วนะครับและในขณะที่เธอกำลังจะขโมยเพชรพวกฮันก็เข้ามาเจอเธอพอดีไอ้ฮันก็จับตัวนางเอกไว้และใช้เธอเปิดประตูเซฟให้มันหน่อยเออพอดีเลยและพอประตูห้องนิรภัยกำลังจะเปิดลูกน้องไอ้ฮันก็กระดีกระดาที่จะได้ของที่อยู่ในเซฟและพอเปิดประตูออกมาสิ่งแรกที่มันเจอก็คือขวานอันเบ้อเริ่มจามเข้าไปที่หัวของมันและมันทำให้ลูกน้องของฮันตายไปอีกคนลูกน้องของไอ้ฮันอีกคนก็โมโหมากมันจึงสาดกระสุนใส่คนที่อยู่ในห้องนิรภัยทำให้คนในนั้นต้องตายไปเฉยๆเหลือรอดแค่เจ้าของเรือและกัปตันนางเอกก็อาศัยจังหวะนั้นหลบหนีออกไปจากพวกเขาตามมาที่พระเอกที่ตอนนี้กำลังงงว่าไอ้คนนั้นมันหายไปไหนทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างมาลากตัวลูกน้องของไอ้ฮันไปแดกต่อหน้าต่อตาของพระเอกและโจอี้โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรโคตรลึกลับจากนั้นพระเอกและโจอี้ก็พากันวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นไอตัวปริศนามันก็ไล่ตามตูดพวกเขามาติดๆมาแบบโคตรน่ากลัวพวกเขาก็วิ่งหนีกันขี้แทบเล็ดตามมาที่นางเอกเธอก็วิ่งเข้ามาในลิฟต์แต่ลิฟต์แม่งก็โคตรน่ากลัวแถมมันยังไปในชั้นที่เธอไม่ต้องการและพอลิฟต์เปิดออกมาโจอี้และพระเอกก็วิ่งเข้ามาในลิฟต์โดยทันทีนางเอกก็ใช้รองเท้าฟาดเข้าไปที่หน้าของโจอี้ซะอย่างนั้นกูผิดอะไรเนี่ยจากนั้นลิฟต์มันก็วิ่งขึ้นลงไปมั่วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดมาเจอกับพวกไอฮันแบบพอดีพอดีพอพวกมันเจอพระเอกพวกมันก็หาว่าพระเอกฆ่าคนของพวกมันพระเอกก็บอกว่ามันมีตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นคนฆ่าเขากัปตันก็บอกว่าไอตัวพวกนั้นมันมีอยู่ในเรือเต็มไปหมดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรและในระหว่างที่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์ไปเออยังจะกล้าใช้ลิฟต์อีกลิฟต์มันก็ไปมั่วอีตัวแล้วแต่มันจะไปเลยนะครับขึ้นขึ้นลงลงเหมือนมาเล่นเครื่องเล่นสวนสนุกแล้วมันทำให้พวกเขาลงมาถึงชั้นล่างสุดที่ที่มีแต่เลือดเต็มไปหมดพวกเขานี่ก็พากันตกใจและหวาดกลัวมากจากนั้นก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะพังประตูเข้ามาพวกเขาและมันทำให้พวกเขายิ่งกลัวและตกใจกันใหญ่พระเอกและฮันก็สาดกระสุนใส่มันไม่ยั้งแล้วก็พากันวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นเวลาต่อมาพวกเขาก็พากันมาแอบที่ห้องเก็บของพระเอกก็เดาสถานการณ์ออกหมดนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้แคนตันเจ้าของเรือวางแผนที่จะให้พวกไอ้ฮันมาปล้นเรือของเขาเองเพื่อที่จะเรียกร้องเอาเงินประกันไอ้แคนตันก็บอกว่าบริษัทของเขานั้นขาดทุนอย่างหนักมันเลยต้องทำแบบนี้แต่ดันมาซวยกว่าเดิมเพราะเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้มันไล่แดกคนในเรือแทนพระเอกก็ถามแคนตันว่าจะซ่อมระบบขอความช่วยเหลือของเรือได้ยังไงแคนตันก็เลยบอกว่าทุกระบบถูกทำลายหมดไม่มีทางที่จะกู้กลับคืนมาได้และในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันไอสัตว์ประหลาดมันก็โผล่มาบนหัวของไอโจอี้ซะงั้นพระเอกก็สาดกระสุนใส่มันและมันทำให้คนที่โดนมันดูดกลืนเข้าไป หลุดร่วงออกมาจากตัวของมันไอคนที่ออกมามันก็ยังไม่ตายนะครับแต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะรอดจากนั้นพวกเขาก็สาดกระสุนใส่ไอตัวประหลาดแบบไม่ยั้งพระเอกและนางเอกก็วิ่งหนีออกมาจากพวกไอฮันแต่ก็ยังไม่วายมาเจอกับไอสัตว์ประหลาดอีกแล้วนางเอกก็วิ่งทิ้งพระเอกไปซะอย่างนั้นและไอตัวนั้นมันก็คล้ายๆกับงูนะครับมันเลื้อยเหมือนกันผมจะเรียกมันว่า
โอ้แม่งงงแงงอะดิ
แมงงองแงงละกันเพราะไอโจอี้มันเรียกแบบนั้นไอแมงงองแงงและมันก็พยายามจะแดกพระเอกนะครับนางเอกก็กลับมาและเอาปืนมายิงเข้าไปที่หัวของมันทำให้มันหนีไปจากนั้นพระเอกและนางเอกก็ไปเจอกับกัปตันที่กำลังจะโดนแมงงองแงงลากไปแดกพระเอกและนางเอกก็พยายามดึงเขาขึ้นมาแต่แรงของพวกเขามันก็ไม่พอที่จะช่วยกัปตันเอาไว้ได้แล้วมันทำให้แมงงองแงงแดกกัปตันเข้าไปซะอย่างนั้นไอแคนตันมันก็บอกว่ามันน่าจะเป็นหนอนทะเลดึกดำบรรพ์หนอนพวกนี้มันจะกลืนเหยื่อเข้าไปและดูดของเหลวในร่างกายออกจนหมดจากนั้นมันจะคายกระดูกออกมานี่มันแมงงองแงงจอมดูดดื่มจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินทางต่อเพื่อหาทางออกไปจากที่นี่แบบงงๆนั่นแหละครับและในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางด้วยความหวาดกลัวไอ้โจอี้แม่งก็ร้องเพลงซะอย่างนั้นอารมณ์ดีจริงๆเวลาต่อมาพวกเขาก็พบว่าทางที่พวกเขาจะออกไปจากที่นี่มันโดนน้ำท่วมหมดแล้วแล้วมันทำให้พวกเขาต้องดำน้ำเพื่อไปโผล่อีกด้านหนึ่งพระเอกก็เลยอาสาที่จะไปก่อนพระเอกฮันและลูกน้องของมันก็ดำน้ำลงไปก่อนและพวกเขาก็สามารถดำจนไปถึงอีกฝั่งได้นะครับและพวกที่ยังไม่ได้ดำลงไปไอ้แมงงองแงงมันก็มุ่งหน้าตรงเข้ามาหาพวกเขาไอ้แคนต้าแม่งก็ไม่รีรอกระโดดน้ำหนีแม่งเลยพวกเขาก็พากันสาดกระสุนใส่แมงงองแงงและทยอยกระโดดลงน้ำไปทีละคนจนหมดและไอ้คนสุดท้ายมันก็คือลูกน้องของไอ้ฮันนะครับไอ้แมงงองแงงมันก็ไล่มาจนทันและลากเขาเข้าไปแดกต่อหน้าต่อตาของไอ้โจอี้ไอ้โจอี้เนี่ยก็ร้องโหยหวนในน้ำจากนั้นพวกเขาก็พากันหลบอยู่ในห้องที่เหมือนจะปิดตายและปลอดภัยนะครับพวกเขาก็บอกว่าจะแอบกันอยู่ในนี้จนกว่าจะมีคนมาช่วยแต่พระเอกก็บอกว่าเขาจะไม่รออยู่ที่นี่มันเหมือนพวกเรากำลังรอความตายอยู่พระเอกก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยเห็นคนเอาปลาใส่ขวดปิดปากขวดจนแน่นและโยนขวดให้ปลาหมึกยักษ์จากนั้นไม่ถึงสองนาทีปลาหมึกยักษ์ก็สามารถเปิดขวดออกมาได้และเอาปลาออกมาแดกได้แบบสบายใจเฉิบทันใดนั้นไอ้แมงงองแงงมันก็โผล่มาข้างหลังของลูกน้องไอ้ฮันลูกน้องไอ้ฮันก็สาดกระสุนใส่แมงงองแงงแต่คนที่เหลือก็พากันวิ่งหนีกันหมดนะครับเหลือไอ้นี่คนเดียวและก็เหมือนเดิมโดนลากไปแดกแบบสบายใจเฉิบจากนั้นพวกเขาก็พากันวิ่งหนีขี้แท็บเล็ตและพวกเขาก็พบว่าประตูทุกที่โดนปิดหมดพวกเขาจึงรู้ว่าตอนนี้พวกเขาโดนแมงงองแงงต้อนให้ไปในที่ที่มันต้องการและมันทำให้พวกเขาต้องเดินไปต่อและในขณะนั้นไอ้แคนตันมันก็เดินแยกออกมาจากพวกเขานะครับมันคิดจะหนีออกไปคนเดียวพวกพระเอกก็มาเจอกับห้องโถงที่มีโครงกระดูกมากมายก่ายกองห้องนี้น่าจะเป็นส้วมของน้องงองแงงแน่นอนแล้วมันทำให้พวกเขาทั้งหมดกลัวจนขนตูดลุกทันใดนั้นน้องงองแงงก็เจาะเข้ามาที่เรือและมันทำให้น้ำทะลักเข้ามาในเรือเป็นจำนวนมากพวกเขาก็พากันวิ่งหนีแล้วมาเจอกับไอ้แคนตันที่กำลังเดินอยู่แบบสบายใจเฉิบพอดีไอ้แคนตันมันก็วิ่งหนีพวกเขาและปิดประตูล็อกไม่ให้พระเอกและนางเอกเข้าไปกับมันจากนั้นน้ำก็ทะลักเข้ามาและซัดเข้าใส่พระเอกและนางเอกส่วนไอ้ฮันกับโจอี้ก็วิ่งหนีออกมาอีกทางน้องงองแงงก็ไล่ตูดพวกเขามาติดๆไอ้ฮันเลยตัดสินใจเอาระเบิดขึ้นมา กะที่จะปาใส่น้องงองแงงโจอี้ก็เลยหยิบอีกลูกที่อยู่ในมือของไอฮันมาแต่แม่งก็ไม่บิดระเบิดก่อนปาไปเฉยๆโคตรฉลาดไอฮันก็ใช้ระเบิดปาใส่น้องงองแงงแต่มันก็ไม่อาจจะหยุดความหิวของน้องงองแงงลงไปได้เลยและความชั่วของไอฮันก็ผุดขึ้นมันก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่ขาของโจอี้เพื่อที่จะให้โจอี้เป็นเหยื่อทวงเวลาให้กับมันแต่ไอโจอี้มันยังดวงดีอยู่เพราะตรงนั้นมันมีช่องให้มันลอดเข้าไปและปิดประตูหนีออกมาได้สำเร็จส่วนพระเอกและนางเอกก็สามารถหนีออกไปจากที่ตรงนั้นได้แต่อะไหล่เรือที่พระเอกสะพายมามันก็ได้ร่วงหายไปแต่มันก็เท่านั้นแหละครับพวกเขาไม่สามารถกลับไปเอามันได้แล้วน้องงองแงงเฝ้าอยู่จากนั้นพระเอกและนางเอกก็วิ่งออกมาถึงข้างนอกพวกเขาก็สังเกตเห็นเกาะที่อยู่ไม่ไกลออกไปจากเรือและพอนางเอกมาเห็นเรือของพระเอกนางเอกนี่ก็ขำเรือของพระเอกนะครับเธอบอกว่ามันยังกับเศษขยะก็ดูถูกตามมาที่โจอี้ที่เดินกระเพลกกระเพลกอยู่มันก็เดินแทบจะไม่ไหวนะครับเพราะโดนไอฮันยิงขาเขาก็ได้มานั่งพักแต่จู่ๆเขาก็เจอกับปืนพกที่วางอยู่ที่พื้นและทันทีที่เขาหยิบปืนขึ้นไอฮันมันก็เอื้อมมือมาจับเขาเฉยเลยไอโจอี้นี่ก็ตกใจสุดๆเพราะว่าฮันกำลังโดนแมงงองแงงแดกอยู่ไอโจอี้เลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีไปแต่ด้วยความสงสารโจอี้ก็ยังจะเอาปืนมาให้ฮันเพื่อที่จะให้เขาได้ฆ่าตัวตายไปซะจะได้ไม่ทรมานแต่ฮันมันกลับเลือกที่จะเอาปืนมายิงใส่โจอี้ซะอย่างนั้นแต่ก็ไม่โดนนะครับไอโจอี้ก็เลยด่ามันว่าไอหน้าโง่จากนั้นไอฮันก็เอาปืนหันหัวมาเพื่อจะยิงตัวเองตายแต่ก็นั่นแหละครับลูกปืนแม่งก็ดันหมดพอดีมันก็เลยต้องตายอย่างทรมานเวรกรรมของมึงจริงๆเวลาต่อมาพระเอกก็พยายามที่จะซ่อมเรือนะครับและไอโจอี้ก็โผล่มาโจอี้มันก็ถามหาอะไหล่นะครับและพระเอกก็บอกว่าอะไหล่ร่วงหายไปแล้วไอโจอี้ได้ยินแบบนั้นก็โวยวายใหญ่เลยพวกเขาก็เลยจำเป็นที่จะซ่อมมันแค่พอที่จะไปได้นิดหน่อยก็เอาและพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับเรือสตาร์ทติดเฉยเลยแต่พระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะใช้เรือของเขาในการหนีออกไปจากที่นี่นะครับเพราะว่าเขาดูแล้วว่าเรือไม่น่าจะรอดตามมาที่นางเอกที่ดูเหมือนกำลังจะมาหาอะไรบางอย่างและสิ่งที่เธอหาก็คือกุญแจของเจ็ตสกีนะครับแต่จู่ๆไอ้เคนตันมันก็โผล่มาและบอกให้เธอส่งกุญแจมาให้มันกุญแจแม่งก็มีตั้งหลายดอกแต่แม่งจะเอาดอกเดียวกันอีกแต่นางเอกก็ไม่ให้มันนะครับมันก็เลยเอาปืนพลุไล่ยิงเธอจากนั้นพระเอกก็กลับมาตามหานางเอกและเขาก็มาเจอกับไอ้แคนตันที่กำลังจะฆ่านางเอกพระเอกก็เลยสาดลูกกระสุนขู่ไอ้แคนตันและทำให้มันวิ่งหนีไปทันใดนั้นเรือก็สั่นไหวพระเอกกับนางเอกก็ตกใจกันใหญ่เพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือตัวแมงงองแงงขนาดมหึมาพระเอกและนางเอกก็หนีไม่ทันนะครับมันก็ได้ใช้หางของมันรัดพระเอกไว้และมันก็เอาตัวพระเอกมาส่องซะอย่างนั้นพระเอกยังใช้โอกาสที่แมงงองแงงกำลังจ้องมองเขาเอาปืนลูกซองที่เขาสะพายมายิงเข้าไปที่เบ้าตาแมงงองแงงตัวเบ้อแล้วมันทำให้แมงงองแงงร้องครวญครางจนพระเอกและนางเอกสามารถหนีออกไปจากที่นั่นได้พระเอกก็บอกให้นางเอกวิ่งไปรอเขาที่คลังสินค้าแต่พระเอกแม่งก็มาที่เรือของเขาก่อนจากนั้นเขาก็พบว่าไอ้โจอี้มันหายไปแล้วพระเอกก็เลยคิดว่าโจอี้ไม่น่าจะรอดพระเอกก็เลยกลับไปหานางเอกที่กำลังงงอยู่ว่าพระเอกหายไปไหนในขณะเดียวกันที่ไอ้แคนตันมันก็มาเห็นเรือของพระเอกที่กำลังเคลื่อนที่ออกไป ไอ้แคนตันมันก็ตัดสินใจกระโดดจากเรือใหญ่ลงไปที่เรือเล็กและด้วยความสูงมันก็ทำให้ขาของไอ้แคนตันหักทันทีอย่างโง่ในด้านของพระเอกและนางเอกพระเอกก็ขี่เจ็ตสกีหนีแมงงองแงงที่กำลังไล่แดกพวกเขาอย่างเมามันและถึงจะเป็นทางตันที่เป็นประตูเลื่อนที่มีปุ่มกดพระเอกก็ไม่ต้องลงมากดเลยเพราะเขาใช้การยิงปืนลูกซองใส่ปุ่มและทำให้มันเปิดได้อย่างง่ายดายจนแมงงองแงงไล่ตามพวกเขาไม่ทันมึงจะแม่นไปไหนเนี่ยตามมาที่ไอ้แคนตันที่ไปถึงที่ควบคุมเรือมันก็พยายามจะควบคุมเรือนะครับแต่พระเอกนั้นล็อกการเดินเรือไว้เพื่อจะให้เรือมันวนกลับมาที่เดิมและพุ่งเข้ามาชนกับเรือสำราญที่มีแมงงองแงงอยู่เต็มไปหมดไอ้แคนตันก็งงนะครับทำไมมันถึงบังคับไม่ได้วะก็นั่นแหละครับตูมระเบิดเถิดเทิงและมันทำให้แมงงองแงงกลายเป็นแมงงองแงงเผาไปโดยปริยายพระเอกและนางเอกก็ขับเจ็ตสกีพุ่งออกมาจากเรือได้สำเร็จโคตรเท่เวลาต่อมาพวกเขาก็ขับเจ็ตสกีจนมาถึงเกาะที่อยู่ใกล้กับเรือของเขาได้สำเร็จทันใดนั้นพวกเขาก็เจอกับบางอย่างที่กำลังลอยเข้ามาในฝั่งและมันก็คือโจอี้ที่ยังไม่ตายนะครับโธ่พระเอกมีก้างขวางคอเฉยแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ก้างขวางคออย่างเดียวของพระเอกนะครับทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากบนภูเขาและมันก็คือเสียงแมงงองแงงอีกตัวที่อยู่ในเกาะนี้เฮ้ยหนีมันมาจากเรือมาหามันถึงในรังแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ